สวัสดีครับ ผมณัฐภาสจากบริษัท เค เอ็ม ยู เทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมานำเสนอ Product DINI ARGEO Model ดี จี หนึ่ง เอช เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ถามว่าตัวนี้เป็นอะไร High Speed Digital Weight Transmitter ครับ ก็เป็นเครื่องชั่งที่ความเร็วสูงนะฮะ โอเค เราก็จะมาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อ conversion rate เนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าสูงมากครับ ก็ได้ค่าน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็ response ดีนะครับอ่าฮะโอเค ถามว่า option ตัวนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ ก็สามารถต่อกับ ได้หลากหลายโปรโตคอลครับ ไม่ว่าจะเป็น Profinet อ่า Ethernet ไอ พี อ่ะฮะ เอ่อ Profibus Profinet อ่ะฮะ CANopen DeviceNet อะไรพวกนี้ครับ อ่ะ ตัว Weight Transmitter ตัวนี้ของแบรนด์ DINI ARGEO ก็สามารถต่อได้นะครับ สบายมาก โอเคครับ อ่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาโชว์ การเขียนโปรแกรมต่อกับ เอ่อ เอส เจ็ด พันสองร้อย กับ ดี จี ที หนึ่ง เอช เอ็กซ์ นะครับ ผ่าน Profinet โอเคครับ โอเคครับผมฮะ อ่ะ ผมก็เปิด เอ่อ ที เอ ขึ้นมานะครับ อ่ะ create โปรแกรม เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม โอเคครับ เราก็ config hardware หนึ่ง add hardware เข้าไปนะครับ ก็จะดูว่าพวกนี้ก็จะไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอ detect ข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ อ่ะ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ อ่า สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไร อ่ะ เราลองไปดูก่อนว่าตัวเนี้ยมี JDefine ของ เอ่อ นี่หรือยังนะครับ ผมก็ไป search ดู โอเคครับ ถ้ายังไม่มีเราก็ add JDefine ไปก่อนนะครับ โอเค ไปที่ option อ่า ไฟล์นะครับ ก็ไปหาโฟลเดอร์ที่ JDefine อยู่นะครับ ก็ install ลงไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวก็ใช้เวลา install สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ปิดไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มา search หาตัวฮาร์ดแวร์ของ DINI ใหม่นะครับ โอเค ก็จะเจอ DINI อ่าฮาร์ดแวร์ของ DINI ขึ้นมาครับ เราก็ลากมาใส่อ่าง่ายๆเลยครับ แล้วเราก็กำหนด ไอ พี address ของตัวนี้ให้ตรงกับตัวอุปกรณ์นะครับ ตัว ดี จี หนึ่ง เอส เอ็กซ์ ตัวนี้ผมกำหนดเป็น เอ่อ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ โอเค แล้วเราก็คลิกขวา assign นะครับ โอเค ไว้ โอเคครับ อ่า แล้วเราต้อง assign name มันนิดนึงนะครับ โอเค เลือกเป็น DINI update list assign name ไปนะครับ โอเคครับ เป็นเครื่องหมายถูกเสร็จปุ๊บก็กดปิดไป อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมา add input นิดนึงนะครับ อ่า โอเค add input เข้าไป โอเคครับ แค่นี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับ เอ่อ เอส เอส พันสอง ก็สามารถเชื่อมต่อกับ ตัวของ DINI ได้แล้วนะครับ อ่า ถามว่าเราลองอัปโหลดไปที่ พี แอล ซี ดูครับ ไปก่อน โอเค แล้วก็อัปโหลดไปที่ พี แอล ซี นะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผมก็กดโหลดไป เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ สตาร์ท โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาออนไลน์ดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง โอเค เอส เอ็ม พันสอง ก็เจอกับตัว DINI เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูค่า กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ผม add watch ขึ้นมา โอเค ก็ ไอ ดับเบิลยู เริ่มที่ หกสิบแปด นะครับ โอเค ผมดึงมาแค่นี้แล้วมองเป็น decimal นะครับ โอเค อ่ะ ถามว่าค่าน้ำหนักนะครับ ก็จะขึ้น วางน้ำหนักไป หนึ่งกิโลนะฮะ ก็จะขึ้นเป็น หนึ่งพัน นะครับ โอเค วาง สองกิโล โอเค น้ำหนักก็จะขึ้นเป็น สองพัน นะครับ อ่ะ จะเห็นว่าข้อมูลค่อนข้างจะเร็วนะฮะ เพราะเป็นแบบ High Speed ครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วย เอ่อ โปรโตคอลที่เป็น DeviceNet นะฮะ ก็ถือว่า speed ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับ โอเค ครับ อ่ะ ก็ config ของระบบเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ดี จี ที หนึ่ง เอส ผ่าน profinet กับ เอส เจ็ด หนึ่งสอง ก็สามารถคุยอ่านค่าน้ำหนักกันได้ โอเคครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าหาก สนใจเครื่องชั่งที่ต่อกับระบบ พี แอล ซี ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ถ้ายังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ